ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็พบกันอีกแล้วนะครับ ก็มาบ่อปลาบึกและไม่แต่ไม่ได้ตกบ่อปลาบึกนะมาตกบ่อเล็กนะตกปลาเก็ด วันนี้ก็จะใช้คาน27นะตกใกล้ๆเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็สองขอ ครับลองตกไปก็ ซูมทุ่นด้วยอะไรด้วยนะฮะ ก็วันนี้จะตกกินดิบนะครับตั้ง3ตก3นะครับ <laughs> ยังไม่ต้องงงนะฮะเดี๋ยวถ้าวันไหนมีเวลาผมจะอธิบายอีกทีหนึ่งฮะเรื่องการตั้งทุ่นอะไรต่างๆเนี่ย นะฮะ แต่ตัวนี้แดดมันร้อนผมไม่ได้เอาร่มมา กลัวโทรศัพท์มันจะร้อนก็เลยยังไม่ได้ถ่ายนะฮะ ครับผมวันนี้ก็มากับน้องเวฟนั่งอยู่ข้างในนู่นครับน้องเวฟยังตกปลาได้ตัวละ <laughs> ผมยังไม่ได้ลงมือตกเลย <laughs> ครับผม วันนี้ก็เรามาลองดูกันอีกสักวันนะครับคือวันนี้ หมายธรรมชาติอะต้องรอพรุ่งนี้นะครับไม่รู้ว่าจะไปไหน ก็วันนี้ก็เลยมาตกทำคลิปพรุ่งนี้ให้ดูทุ่นกันสนุกสนุกไปเพลินๆไปก่อนนะครับ ครับผมรอชมกันเลยนะครับ หาทุ่นไม่เจอ โอ้โหมัวแต่มองอยู่ครับ ทุ่นจมไปแล้ว มาแล้วครับปลานิลหนึ่งตัว เปิดโปรแกรมเปิดโปรแกรม โอ้โห โอ้ยไม่ยอมเข้าสวิงด้วยนะ ฮะ พอได้อยู่ ตอนนี้แดดมันร้อนมองทุ่นไม่เคยเห็นด้วยส่องกล้อง <coughs> ร้อนไปหน่อย ทนนะ <laughs> ดันแววล่มมาในวันนี้ ครับตัวใหญ่ครับ เดินแล้วครับ เดินแล้วครับ อ้าวหยุด จมแล้ว มาอีกแล้วครับหนึ่งตัวครับโอ้ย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  โอ้ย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  ตัวไม่โตเว้ยเอาไหม อ้าวติดอะไรวะเนี่ย ตัวเล็กตัวนี้ ครับปลานิลแล้ว หนึ่งตัว มาแล้วครับ สวยเลยครับตัวนี้ โอ้ยโอ้ยคันเล็กแหมดึงหน้าดูเลย เอ้ย มันสู้จริงๆเว้ยเฮ้ย ตัวก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่สู้นะดูเลย โอ้ยขาดเลยโอ้ยเกี่ยวนี้ โอ้โห ไม่ได้ใช้สวิง ยาฮ่า โอ้โหปลาหมอครับ ปลาหมอครับ อีกหนึ่งตัวครับ ชิงวัดเลย ไม่รอ โอ้ยไซส์สวยตัวนี้ ไซส์สวยไซส์สวย โอ้ยมันใกล้นะฮะ มันก็เลยแลใหญ่หน่อยแต่ตัวนี้ก็ได้เกือบโลนะครับ ครับ มองไม่เห็นว่าย ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับ วันนี้ก็ได้ปลาพอสมควรนะครับ วันนี้ก็มากับน้องเวฟนะฮะเนี่ยไปแล้ว หิวปลาไปแล้วน้องเวฟเอาปลาไปกินครับ <laughs> ครับผมยังไงก็ขอขอบคุณนะเพื่อนๆทุกคนนะครับที่มารับชมนะครับ วันนี้ก็อาจจะขลุกขลักหน่อยภาพอาจจะไม่สวยงามนะครับ ก็ ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ครับผม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับว่าจะไปที่ไหน